คนเราเกิดมา เติบโต เข้าโรงเรียน ทำงาน แต่งงาน เลี้ยงลูก และดำเนินไปเรื่อยๆ โดยไม่มีความแน่นอนอยู่ในทุกขั้นตอน โรคระบาด คำสั่งห้ามออกนอกบ้าน การเว้นระยะทางสังคม ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด ทำให้วิถีชีวิตและพฤติกรรมในการจับจ่ายใช้สอยของผู้คน ที่แต่ก่อนเราก็ไม่เคยใส่ใจ ล้วนเปลี่ยนไปหมด ถนนในบางประเทศที่เคยเต็มไปด้วยผู้คน กลับรกร้าง อิสระในการเดินทางก็หมดไป เราจึงได้แต่ทอดถอนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างอดไม่ได้ เรายิ่งเลื่อนดูหน้าจอโทรศัพท์มือถือ เราก็ยิ่งรู้สึกอ้างว้างและหลงทาง เรายิ่งดูวันเวลาที่ผ่านไปอย่างไร้ค่า เราก็ยิ่งรู้สึกว่างเปล่าและโดดเดี่ยว ยังมีสถานการณ์โรคระบาดที่ควบคุมไม่ได้ และข่าวร้ายอีกมากมาย ซึ่งทำให้เรารู้สึกยิ่งหดหู่ วิตกกังวล หวาดกลัว และไม่สงบ หลายคนถึงกับตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วทอดถอนใจ เพราะความใฝ่ฝันและโครงการทุกอย่างล้วนล่มสลาย มีใครที่ให้เราเชื่อมั่นได้ เราจะหาทางแก้ไขได้อย่างไร เราค่อยๆสูญเสียการติดต่อกับเพื่อนๆที่อยู่รอบข้าง แม้ว่าเราจะสามารถติดต่อเพื่อนดีๆที่อยู่ไกลออกไปหลายพันไมล์ แต่เราก็ได้แค่เห็นอกเห็นใจและทอดถอนใจร่วมกัน ก่อนที่บทสนทนาจะจบลงด้วยความเงียบ ท่านผู้ชมคะ มีคนผู้หนึ่งที่ท่านเชื่อมั่นได้ องค์พระเยซูทรงอยู่เหนือข้อจำกัดแห่งกาลเวลาและสถานที่ พระองค์ทรงรอคอยให้ท่านเปิดออกต่อพระองค์มาตลอด ขอเพียงท่านร้องเรียก โอ้ องค์พระเยซูเจ้า พระองค์ก็จะทรงเข้าสู่ท่าน และประทานชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์และนิรันดร์ให้แก่ท่าน พระองค์ทรงรู้ความต้องการของท่าน พระองค์จะทรงขจัดความว่างเปล่า ความหวาดกลัว ความวิตกกังวลไปจากท่าน พระเยซูตรัสว่า ดูเถิด เรายืนเคาะอยู่นอกประตู ถ้าผู้ใดจะฟังเสียงของเรา และเปิดประตู เราก็จะเข้าไปหาผู้นั้น และเราจะร่วมรับประทานอาหารกับเขา และเขาจะร่วมรับประทานอาหารกับเรา ท่านผู้ชมคะ พระองค์เป็นเพื่อนที่มั่นคง และเราไว้ใจได้มากที่สุด พระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงแห่งจิต และเป็นพระผู้ไถ่ของเรา เมื่อท่านเชื่อในพระองค์และต้อนรับพระองค์ พระองค์จะไม่ทรงปล่อยท่าน และจะสถิตอยู่กับท่านตลอดไป เพื่อให้ชีวิตของท่านมีสันติสุข ความยินดี และเปี่ยมด้วยกำลังวังชา พระองค์ทรงปรารถนาที่จะให้ท่านได้มีส่วนในงานเลี้ยงแห่งชีวิตที่อุดมสมบูรณ์